คนยากนะ
ตอนปลา คนตอนปลาไหมน้องไปบ้างขึ้นที หนึ่งจอเดี๋ยวพอ
มีแต่ช่วยนะสองชุดนะ
แต่เป็นเรียนเรียนรุ่นไม่มันก็นองกันเนี่ยไปตรง ไหนก็ยัง พุดปิด มันปิด กันกันน้อยอยู่
พุดปิดแต่ว่าเทซื้อรถ ยาริสปลายแดงคันหนึ่งที่ รถที่เนี่ยกีตาร์ ยาริสปลายแดงคันหนึ่งที่รถที่เนี่ยกีตาร์บานอีกประมาณ
กล้วยแดงบนดังบนอะไรกล้วยดังบนดัง
อาแสน
นั่งไปนั่งงานอยู่เลย
ไปยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านอนอันนั้นนู้มันจะไอ้ก่อนเหล่า
คุยกันว่านายยาวได้กันว่านา
มันรับ
บ้าง
กินน้ำเนี่ยหัวเมื่อ
ลูกเรียนที่ว่าเราจะโอ้มันต้องเล็กกว่านี้เลย ถึงจะโอ้ได้แต่อันนี้ของเรามันใหญ่เดียว
แปลงเนี้ยค่ะของตำบลโพรงจระเข้นี่เป็นแปลงที่เท่าไหร่หรือว่าเป็นแปลงนำร่องยังไงคะ
อืมอันนี้ถือว่าเป็นแปลงทดลองครับแปลงใช้เป็นแนวทางเป็นทฤษฎี แล้วก็ปฏิบัติออกมาได้ผลดีก็สามารถนำไปขยายผลต่อกับแปลงอื่นๆแล้วก็อาจจะมี เพิ่มสมาชิกเข้ามาที่ว่าที่ว่าสนใจนะครับ เข้ามาทำ ปลูกทุเรียนห่อผล มีทุเรียนที่ว่าทั้งหมดสิบสามต้นครับแต่ว่าที่ให้ผลผลิตแล้วก็มี
ทั้งหมดกี่ต้นนะคะ
อยู่แค่ตอนนี้เป็นสองต้นอยู่ครับ
ผลตอบรับผลผลิตทุเรียนปีนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีมากเลยครับแต่ว่าเรามีของน้อย
มีคนมาจองไหมคะ
มีคนมาจองเยอะมากแต่ว่าให้ผลผลิตไม่ทันครับ
น้องก็ก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับที่จะ พัฒนาให้เป็นตัวอย่างกับเกษตรกรอื่นๆได้เป็นอย่างดีก็ได้คัดเลือกแปลงนี้ ให้ไอ้น้องก็ได้ดำเนินการนะครับ
ใช้เวลาห่อกว่าจะ
ก็เกษตรกรบางคนก็ยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญในในการออกผล เพราะเมื่อก่อนนี้ก็ปลูกธรรมดาก็ก็ได้ผลดีอยู่แต่ว่าตอนนี้ด้วยสภาวะแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลง พวกศัตรูพืชมันก็มีการพัฒนาแล้วก็มีการ โดยเฉพาะปีนี้ แปลงทุเรียนที่ส่วนใหญ่จะประสบปัญหาเรื่องหนอนเจาะเมล็ดกับหนอนเจาะผลเยอะนะครับคนที่ไม่ได้โอนี่เสียหายเยอะครับปีนี้ผลผลิต